สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับผมเลีย Entertainment Channel ครับมื้อนี้มาในแบบเลียแม่นครับผมมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งระบบเสียงรถแห่ พาเจริญซาวด์ศรีสะเกษนะครับผมว่าเพิ่นสิใช้ของหยังแหน่ว่าสิเป็นรถแห่คันนี้ได้ต้องเฮ็ดหยังแหน่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งรถแห่กันเลยกันแล้วกันครับ เริ่มจากด้านหลังครับ อันนี้ก็สิเป็น ตู้พี่เอครับผม เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เอ่อข้างหลังนี่น่าน่าจะเป็นตู้เอกเช่าครับอันเมื่อกล้องมึงมึงมึงไทยลำโพงครับผม
<laughs> กูบ่รู้เนาะ
อัน อันนี้อันนี้จะเป็นตู้โล่นะครับใส่ใส่ทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใส่ทั้งเบิดหกใบใบละสองดอกรวมทั้งเบิดเป็น ข้างหลังนี่ก็จะใส่เป็น ดอกโล่สิบสองดอกนะครับผมก็จะเป็นตู้ น่าจะตู้เอกเศร้าครับผม ของรถแห่พาเจริญซาวด์แล้วก็เสียงกลางแหลมครับใส่ของอหย่างวะ
อิหยังวะ
อ้าวผู้ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มากันแล้วกันครับผมตะกี้ฮู้อยู่ซุมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายโดนหลงเบิดแล้วครับ อ่าครับด้านทางรถแห่ครับลวดลายรถแห่ก็จะเป็นลายของประจำจังหวัดนะครับทีมฟุตบอลศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับจะสีลาย คือกันวะ นี่ครับ ลายคือปีรถแห่พาเจริญซาวด์ ผมมีอย่างมากมายครับจะเป็นลายคาบทั่วไปนะครับสติ๊กเกอร์ซื้อรถแห่
เสียเครื่องปั่นมาจากสาวเกียรติ
พอดูพอดู ด้านหน้าครับด้านหน้าก็จะมี เอ่อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนวันนี้วันนี้ เพิ่มตะกล่องถามว่าล่ำเขา ข้างหลังข้างหน้าก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ได้ใส่เป็น ตู้โล่แปดใบ สิบหกดอกนะครับผมด้านหน้า จะเป็นตู้น่าจะคือกันนะครับน่าจะสูตรเอกเศร้าครับผม ส่วนเสียงกลางแหลมนะครับก็จะใช้ อ่าอันคือกันกับตัวข้างหลังนั่นแหละพูนพูนก็จะใช้เป็นหกใบ เสียงกลางสิบสองดอกเสียงแหลมอีกสิบสองดอกซ้ำกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของรถแห่พาเจริญซาวด์นะครับผมวันนี้ทำมาแห่พระเวียดอยู่หดป่วยกันถล่มนะครับ รถตัวรถก็ใช้เป็นอีซูซุนะครับผมแจ็คซี่ได้กับแจ็คคือกันครับ
เอาล่อล่อล่อหยังล่อ
ล้อล้อเป็นล้อโลกงานเศร้าครับ
รีวิว อ๋อ เล็กเดเล็กเล็กเอามาใส่เล็ก
เล็ก เล็กเอามาแต่ร้านเออมาแต่อิหยังก็ ยังว่าอุบลวัสดุครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านบนรถแห่นะครับผม
มันมืดมันมืด อีหยังกูสิขึ้นนั่งใดเนี่ย
มานี่มานี่ นี่นะครับ ผู้ถือกล้องไงไฟพอพอมานี่พอ มือนี่ก็ แห่แบบ อิเล็กทรอนนะครับผม นี่จะเป็นด้านบนรถแห่ครับข้างบนก็สิเอ่อเป็นป่าอเมซอนครับใบไม้หลายหลายรถแห่รักธรรมชาติครับ
ไลฟ์สดบ่
ใช่คลิปครับอาจารย์อาจารย์มันนี้ให้จากอิเล็กทรอนครับ
ครับผมวันนี้มาตอนเดียวครับ
มื้อนี้เขาเขาสิเขาสิงงงๆเศร้าๆใส่กันนะ
ครับงุ่มๆเศร้าๆใส่กัน
วันนี้เฮเฮบสดครับ
ครับอาจารย์ครับคีย์บอร์ดใส่ห้องยังครับอาจารย์
วาซานแบบว่ายามาฮ่า
แต่ของยามาฮ่าครับยามาฮ่า
ยามาฮ่า
พี เอสอาร์
ฟีโน่นะครับผม พี เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ เก้าร้อยนะครับผมอันตัวนี้มันดีตรงไหนครับอาจารย์
มันดีมันมันเร็วครับ
โอ้อยากไล่ได้ความ
อยากได้เดี๋ยวพอ
อันนี้อยากได้จักไล่ครับไอ้
อยากได้ซี่ครับ
โอ้สีไล่ได้บ่
ครับมักซี่ครับก็ได้อยากได้ซี่
อัน ว่าว่าสร้างว่า นี่นะครับเป็นด่านบนรถแห่ครับมอนิเตอร์ครับผมก็จะเป็น เอ่อตัวของออบิทนะครับผม ของไฟฟ้าก็ เป็นของอย่างเนาะผมหูกัน นี่ครับรายละเอียดคร่าวๆครับบนรถแห่ครับโอเคครับผมสิทำการแห่เลยเด้บานนี้เออ
ผมกินกัน
แล้วนอนหัวตื่นเราทักมาแล้วก็เฝ้ามาเลย
มาเขาว่าใช้ไป
โอเคครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ